หัวเต่าเราไอเสียครับหัวเต่าเราไอเสียดำอะไรแจ้งก่อนเลยครับ ดำต่อเก้าดำต่อเก้าแดงแจ้งแดงแจ้ง อะไรแจ้งอะไรแจ้งอะไรก้มอะไรก้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำมาเลยดำมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรแจ้งตัวแดงเดินไปยอดไปหน้าแดงแจ้งอะไรแจ้ง เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำเฮ้ย เบอร์แดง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  ตัวแดงนิ่งดำนิ่งตัวดำนิ่งตัวดำนิ่ง ตัวแดงมันตัวเดินหน้าแดงแจ้งตัวแดงเบอร์ดำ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 ไอแดงก้มตัวแดงจิกรุ่นนะตัวแดงตัวแดงมันตัวเดินเข้ามานะเบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์เก้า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  เอาเบอร์แดงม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 า เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ เปิดว่ามา ดอกบัวเก้าเป็นตัวเดินเป็นตัวเก้าทำเลยนะนะลูกเบอร์ตะตูนเย็นเย็นนิ่งๆนะ ไอแดงแจ้งไอแดงแจ้งไอแดงแจ้ง ไอแดงแจ้งมาหยุดเลยนะแดงแจ้งมาหยุดเลยนะ แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า ไอแดงแจ้งไปนะแดงแจ้งไปนะ แดงถือเขารุ่นไปครับแดงต่อเก้า แปดต่อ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  แดงต่อแปด แดงตกแดงตกแดงตก แดงตกไอแดงแจ้งเรื่อยๆครับแดงแจ้งเรื่อยๆไอแดงแจ้ง ไม่ลืมปลายยอดเลยแดงนี้ไม่ลืมปลายยอดเลยเติมเลือปลายยอดไปเรื่อยๆนะมิก ตัวดำไม่ออกอาวุธเลยลูกเบอร์ไม่ออกอาวุธเลยนะมิกลูกเบอร์นิ่งนะลูกเบอร์นิ่งนะลูกเบอร์ต้อยนะลูกเบอร์ต้อยนะดำต้อยดำต้อยดำต้อย แดงแจ้ง ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยตัวก้าวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ตัวก้าวไม่ออกอาวุธเลยนะมิกนะ ตัวแดงเดินเติมปลายยอดไปเรื่อยนะ ไอแดงแจ้ง ก้าวเลยก้าวเลยไอแดงแจ้งไอแดงแจ้ง ตัวดำไม่เดินหน้าเลยนะดำไม่เดินหน้าเลยนะ แดงต่อเจ็ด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  แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด ไอแดงไอแดงก้มไป ไอ้ก้าวยิงอยู่เลยก้าวยิงอยู่เลย แดงตก อารองแดงตกอารองแดงตกอารอง แดงตกอารองแดงตกอารองวัวที่เจ็ดลังลูกเบอร์ตะตูนตัวดำเป็นต่อนะ สองอธิบานครับสองอธิบานตัวแดงก็จะไม่เดินเล่าๆนะเดินไปเรื่อยๆนะเติมปลายยอดไปเรื่อยๆแดงแจ้งลาวครับแดงแจ้งลาว ปลายยอดนี่ไม่ลืมเลยนะส่วนต่อเก้านี่ไม่เอาอาวุธที่นะ ไอ้แดงก้ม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 ไอ้ก้าวกวานไปพวกของไอ้แดงแจ้ง เฮ้ยเฮ้ย ตัวเก้าเย็นมากนะตัวเก้าเย็นมากนะ แต้งเข้าไป เฮ้ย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 เป็นเบอร์เป็นเบอร์ ตัวแดงตั้งเก้าตัวเก้าตั้งเก้าดีนะตัวเก้าตั้งเก้าดีนะ แดงต่อแปดแดงต่อแปด แดงต่อเก้าไปร่องแดงต่อเก้าไปร่อง ตัวแดงตั้งเก้าดีผมบอกนะตัวแดงตั้งเก้าดีนะแดงแดง ไอ้เก้ากลางไอ้เก้าต่อไอ้เก้าต่อไอ้เก้าต่อไอ้เก้าอันมาเยี่ยมมาวัดตรงวัดตรงวัดตรง เฮ้ยเฮ้ยแต่แดง แปดลองแปดลองไอ้เก้าจี้ไปหยอดไปนะตัวเก้ามันไม่ได้มาจ้ำกับจริงนะมึงนะมันตั้งเก้าดีนะทุกปีนะทุกปีนะ แดงต่อเก้าไปลองนะตัวแดงเดินนะแดงเดินนะผมว่านะ ตัวดำดักทุกปีนะไม่เอ้ยตัวดำดักทุกปีนะ แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้าไอ้แดงแดง ไอ้แดงแดงตัวเก้าดักดีตัวเก้าดักดีเฮ้ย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 ไอ้เก้าต่อไอ้เก้าเกินไอ้แดงควันไปหัวตรงครับหัวตรง เก้าร่อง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  เก้าร่องนะ เบอร์แดงอยู่เลยเบอร์แดงอยู่เลยเบอร์แดงอยู่เลย สี่นาทีผ่านครับดำเยอะมากครับ สี่นาทีครับสี่นาทีครับ ดำดำเยอะมากดำเยอะมาก แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า หน้าที่ดีครับต่อเก้าเยอะมากนะ ไอ้แดงแจ้งไปแดงไปแดงไป แดงต่อแปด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  แดงแปดต่อครับตัวแดงยิกอัดนะ บัวเก้ายิกรุ่นนะบัวเก้ายิกอัดนะบัวเก้ายิกรุ่นนะ แดงต่อแปดแดงต่อแปดแดงต่อแปด แดงต่อเจ็ดครึ่งนะ ไอ้เก้าไอ้แดงแต้มแล้วนะ ไอ้เก้าออกกลางหัวตรงครับหัวตรง แดงตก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงต่อห้าแดงต่อห้าไอ้แดงมาเบลอ แดงต่อห้าแดงต่อห้า หกลองเรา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  ตัวแดงมีอาการตัวแดงมีอาการ ตัว ต่ำตาตุ้งตุ้งนะหนึ่งนะตัวเก้าดักทุกปีนะหนึ่งนะ แดงต่อเจ็ดนะแดงตึกก็ลุ้นมากครับแดงตึกก็ลุ้นมา แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ ไอ้เก้าเยียวลาวเก้าเยียวลาวเก้าเยียวลาวเก้าเยียวหลบต้องนะหกนาทีครับหกนาทีครับต่อเก้าเยียวลงสองคนนะ ตัวแดงเดินไปเรื่อยๆครับลูกเบอร์ไม่ออกอาวุธที่หนึ่งนะ ยังเย็นๆยังนิ่งๆอยู่นะ ไม่ห่วยเลยนะอาวุธไม่ห่วยเลยไอ้เก้านี่ ตั้งเก้าดักก็อย่างเดียวนี่ไอ้แดงแจ้งไอ้แดงแจ้งแจ้ง ไอ้แดงแจ้งไอ้แดงแจ้ง แดงต่อฮุกแดงต่อฮุกแดงต่อฮุก ตัวเก้ามาทำอะไรเลยนะแดงต่อแดงต่อ ตัวเก้ามาจนเลยนะตัวเก้ามาจนเลยนะ อารองอารองอารอง อาต่อแล้วอาต่อแล้วแดงต่อแดงต่อ แดงต่อดองเอาแดงต่อเอา แดงต่อดองเอาแดงต่อดองเอา ตัวเก้ามาจนหายเลยนะ บาดแป้คือว่าไปไปกันเลยนะบาดแป้ไปไปกันเลยนะ แดงต่อดองเอาแดงต่อดองเอาแดงต่อดองเอา แดงต่อดองเอาแดงต่อดองเอาแดงแดง ตัวแดงไปจับไปกินเลยมาเด็ก ไม่ตามเบื่อเลยนะไอ้ก้าวนี่ไม่ตามเลยนะไม่ไหวเลยนะ ตั้งเก้าอย่างเดียวนะตั้งเก้าดักอย่างเดียวนะ บาดเป้ไปไปกันเลยนะบาดเป้ไปไปกันเลยนะ เรียกว่าบาดเป้เท้าๆกันเลยมิกตัวแดงแจ้งมาก็จริงนะว่าบาดเป้อยู่แดงนะ ราคาไล่ไปเลยครับราคาไล่ไปเลยแดงแจ้ง แต่แต่เรื่องเรื่องไอ้แดงแจ้งเราแดงแจ้งเรา เฮ้ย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 แดงดำต่อดำต่อไอ้แดงวันละมาวัดอง ดำต่อดำต่อแดงแจ้งแดงแจ้งแดงแจ้ง ไอ้เก้าหับเลยไอ้เก้าหับเลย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  แดงต่อต้องแดงต่อต้อง ต้องต่อต้องต่อลูกไอ้ดำไม่ไหวเลยไอ้เก้าไม่ไหวอุดเลยนะ ฮะ ฮะเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเจ็ดเจ็ดเจ็ด แดงต่อต้องเพิ่มนาร่องเวลาจนพันแล้วเจ็ดนาทีครับเวลาจนพันแล้วเจ็ดนาที แดงต่อต้องเพิ่มนาร่อง ต้องต่อเพิ่มนาร่องต้องต่อเพิ่มนาร่อง ไอ้ตัวแดงตัวดำไม่ไหวอุดเลยนะ ปิดจับปิดเกมไหมปิดจับปิดเกมไหม แปดนาทีบ้านครับแปดนาทีบ้านแปดนาทีบ้าน ปันลอยล่องปันลอยล่องปันลอยล่องม้วนเดียวจับไม้เลยม้วนเดียวจับไม้ม้วนเดียวจับไม้ครับสิบล้านครับสิบล้าน แดงต่อเพิ่มนาไปล่องครับแดงต่อเพิ่มนาไปล่อง เรียกว่าไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนะเก้านี่นะ เฮ้ยไปแล้วไปเลย แดงแป้ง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  เรียกว่าแดงไอ้เก้ายอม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  แดงต่อไปลอยแดงต่อไปลอย แดงต่อไปลอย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 บัวเก้าต่อลึกบัวเก้าต่อลึกบัวเก้าต่อลึก ไอ้เก้าไม่ออกอาวุธเลยตัวเก้าไม่ออกอาวุธเลยไม่คือ แดงต่อเบอร์นาลอยแดงต่อเบอร์นาลอย ตัวเก้ามาไม่ออกอาวุธเลยนะ ยาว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 ไอ้เก้าลอยยาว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 นะไอ้เก้าลอยยาวนะ ม้วนเดียวจบไม้เลยมิกม้วนเดียวจบไม้เก้านาทีบ้านครับเก้านาทีบ้านเก้านาทีบ้านครับแดงแป้งแดงแป้งแดงแป้ง แดงแป้ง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  แดงแป้งแดงแป้ง เก้าต่อเก้า เก้าเรือไอแดงยิ้วแดงยิ้วแดงยิ้ว ไอแดงยิ้วแดงยิ้วดำล้อมแดงล้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงไอ้เก้ายอมไอ้เก้ายอมไอ้เก้ายอมนะ แดงกูจะแป้งแดงกูจะแป้งนะมิกแดงกูจะแป้ง ม้วนเดียวจับเลยนะม้วนเดียวจับเลยนะ แล้วว่ารอบนี้บัวไอ้เบอร์ตะตุนมาไม่ออกอาวุธเลยนะ ไอ้แดงแจ้งไปเรื่อยๆครับแดงแจ้งไปเรื่อยๆตัวแดงก็ไม่เล่าเล่าเลยมิกเออเติมปลายยอไปเรื่อยๆยังนะ สิบนาทีบ้านนะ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  สิบนาทีบ้านนะสิบนาทีบ้านนะสิบนาทีบ้าน เบิร์นเซลอยลองนะเบิร์นเซลอยลองนะ แดงจนจมหรือว่าดอกบัวเก้าครับตัวแดงตัวสายกองหัวลงครับ เป็นต่อลากาลึกนะ ไม่รู้ตัวเก้านี่ต้อยอย่างเดียวนะไม่ไม่เอาเลยนะเลยว่า ไม่เอาอาวุธเลยนะนะต้อยอย่างเดียวต้อยอย่างเดียวนะมิก ไม่รู้ว่า มีอะไรนั่นนะ รั่วแล้ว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 เอาไอแดงยับรั่วไอแดงยับรั่วไอแดงยับรั่วไอแดงต้อยยับรั่วไอแดงต้อยยับรั่ว ไอแดงอยู่ติดกันนะ ไอแดงอยู่ติดกันนะอ้าว เก้าเองเก้าเองแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวเกียร์ควายเก้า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 โอ้โห แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงจนจมดอกบัวเก้าได้มาเดียวครับแป้งครับแป้ง ม้วนเดียวจับนะม้วนเดียวจับม้วนเดียวจับม้วนเดียวจับ ไม่เชื่ออย่าเบอร์แดงสมาชิก หวานเจี๊ยบเลยแดงหวานเจี๊ยบว่ะ นายเอกว่าแล้วนายเอกว่าหวานเจี๊ยบเลยนะพี่เออ นายเอกนายเอกเอาว่าหวานเจี๊ยบเลยนะหวานเจี๊ยบเลยนะ ต่อวัวละไม้ต่อวัวละไม้ไม่เอาแล้ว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  แดงลอยชูมือแดงลอยชูมือสิบเอ็ดนาทีครับสิบเอ็ดนาทีแดงจนจมดอกบัวขาวครับกายโก้ปอจ้าต้อง บางตลาดใหญ่ครับ ตัวแดงมุมแดงหัวร่องนะ ได้มาเดียวกับแป้งกับแป้งสิบล้านสองหมื่นบาทนะสิบล้านสองหมื่นบาทนะ แดงลอยชูมือแดงลอยชูมือแดงลอยชูมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้นว่างนะ
แดงลอยชูมือแดงลอยชูมือ ตัวที่สมาชิกเอ็นในจอในกล้องครับแดงจนจมดอกบัวขาวครับ ได้มาเดี๋ยวแป้งกับแป้งน่าจะมีปัญหาครับน่าจะมีปัญหา สิบสองนาทีครับสิบสองนาทีครับสิบสองนาที ลูกเบอร์ยอมนะลูกเบอร์ยอมนะไม่ออกอาวุธเลยนะแดงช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 นะ แดงชนะแดงชนะแดงชนะ สิบสองนาทีครับสิบสองนาที แดงจนจมดอกบัวขาวครับ